ครับตอนนี้เราจะถึงโค้งประปาปากแควแล้วนะครับ ซึ่งบริเวณน้ำท่วมตลอดนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็ตลอดนะครับ ร้านขายของครับ ตอนนี้เราเข้าสู่แนวที่ว่าน้ำจะท่วมแล้วนะครับตรงโค้ง คาแคหรือโค้งประปาปากแควนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเห็นบริเวณน้ำกัน นี่นะครับบริเวณนี้นะครับท่วมซ้ำซากครับท่วมแล้วท่วมอีกนะครับ ตลอดนะครับ เห็นจากรถที่มา ครับโค้งประปานี่ครับเห็นประปาครับ
เก็ตเก็ตเก็ต
ตลอดนะครับ
น้ำ น้ำพุ
ช่วงนี้ยังน้อยนะครับนี่เป็นวันแรก ของรอบที่แปดนะครับ
ดู น้ำพุ น้ำพุน้ำพุ น้ำพุ
นี่บริเวณหน้าบ้านครูสำราญนะครับตลอดนะครับ
หมดแล้ว อย่ามาห้ามเขาค่ะ